ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าทางเลือกในชีวิตเรา ทางไหนเป็นทางที่ถูก และผมก็ไม่ได้เลือกเพราะเหตุผลนั้นด้วย อีกอย่างขอผมพูดแย้งอะไรข้อหนึ่งแล้วกัน ว่าเซรินไม่ใช่ทีมกระจอกอะไรเลย และก็จะไม่แพ้ทีมของคุณด้วย
เหตุผลที่ฉันยึดติดกับการชูตจากที่ไกลๆเนี่ย จะบอกให้ฟังเอง เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้ทีมได้3แต้มเพียงอย่างเดียว มันไม่แปลกเลย ที่จะพลิกกลับมา ในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เพราะงั้นฉันถึงเลือกจบเกมพร้อมกับเสียงนกหวีดยังไงล่ะ
ไม่จริงอะ เขาน่าจะถึงขีดจำกัดแล้วสิ
ฉันเชื่อในตัวนาย ฉันเชื่อว่าแม้ถึงขีดจำกัดนายก็จะก้าวข้ามมันไปได้
สวยแล้ว
ต้องบ้าบิ่นขนาดไหนกันเนี่ย ยังหลอกถึงแม้จะมีเวลาเหลือไม่กี่วิเนี่ยนะ
ผมเองก็เชื่อเหมือนกันครับ ว่าคังามิคุงจะโดดได้
โย คุโรโกะ
แล้วก็เชื่อว่ามิโดริมะคุงจะคิดแบบนั้น จนดึงบอลลงต่ำอีกครั้ง